ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆโดนก๊อปรูปนะครับ เพื่อนๆจะมีวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นได้ยังไงโดนก๊อปรูปไม่ต้องตกใจครับ มีวิธีการเช็คง่ายๆดังนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปที่เว็บไซต์ตัวนี้เลยครับ pixabay dot com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่มีคน Copy รูปมากสุดเพราะว่าฟรีครับ แล้วเราไปพิมพ์ลองพิมพ์คำว่า Thailand ดูครับ แล้วเราก็ไปก๊อปรูปอะไรมาก็ได้ครับเบื้องต้นเอารูปช้างดีกว่า น่าจะง่ายสุดผมคำว่าฟรีดาวน์โหลดให้เรากดฟรีดาวน์โหลดไป แล้วก็กดดาวน์โหลดจึงไป ไปที่ Google Google Search แล้วเราก็ไปเลื่อนลงมา ไปที่ Desktop Site นะครับ ให้ไปในเวอร์ชันของเว็บไซต์ปกติเป็นคลาสสิก มันจะเป็นเป็นหน้าของพวกที่เขาใช้ใน พี ซี Notebook ครับตรงนั้นเราก็จะเห็นช่องไหมฮะ เราจะเห็นช่อง Upload Image Upload Image แล้วก็เราก็ Choose File จากนั้นเราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี่เข้ามาแล้วจึงเรียบร้อยนี่ครับ เราก็จะเห็นเมื่อเราซูมเข้าไปนี่ครับ ก็จะเห็นรูปช้างเยอะแยะครับ แล้วก็รูปที่เหมือนเหมือนกันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเว็บไซต์ไหนพาไปใช้ จะมี Facebook พาไปใช้ Pinterest ก็มี มี มีคนพาไปทำปกคลิปใน Facebook ด้วย เป็นแบนเนอร์ไอ้แฟนแฟนเพจ ทำแบนเนอร์แฟนเพจใน Facebook นะครับ Amazing Animal World นะ นี่ก็ก๊อปไป เยอะแยะเลย Face Face Pinterest ไปหลายเว็บไซต์ครับ ก็ไปที่ N N อันนี้เพียบเลยครับ มันจะขึ้นคำว่า Relate หรือว่า Similar Pics นะ ง่ายๆแค่นี้เองครับเพื่อนๆครับ ลองไปทำกันดูครับ